สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอมอีกแล้วนะคะ ดีใจกันไหมคะ วันนี้คุณครูขอทบทวนสระเก่าที่นักเรียนเรียนไปแล้วก่อนนะคะ ภาพมาเลยค่ะ เอาละค่ะ สระนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าสระอะไรหน้าตาเหมือนกับไม้เท้าของซานตาคลอสคะ เก่งมากเลย ได้ยินเสียงแว่วๆมานะคะ นั่นคือสระอานั่นเองค่ะลูก สระอานะคะ จะเขียนไว้ด้านใดของพยัญชนะคะ คุณครูให้พยัญชนะในวันนี้คือมอม้าค่ะ เขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะนั่นเองนะคะ สระอาเป็นสระเสียง เสียงสั้นหรือเสียงยาวจ๊ะ เสียงยาว เก่งที่สุดใน3โลกเลยค่ะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ เสียงยาวนะคะ ออกเสียงว่าอา นั่นเองค่ะ เวลาผสมมอม้ากับสระอาจะออกเสียงว่า มออา มา ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างคำมาให้นักเรียนลองอ่านนะคะ ปอปา สระอา ไม้เอก อ่านว่า ปอ อา ปา ไม้เอก ป่า ป่านะคะ เป็นที่ที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะ มีสัตว์ป่าแล้วก็มีต้นไม้ มีแม่น้ำลำธารนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ นอกจากสระอาแล้วนะคะ สระต่อไป ภาพมาเลยจ้ะ สระนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายร่ม เพราะว่าร่มขึ้นมานะคะ คุณครูใบ้ให้ว่ามันมีลักษณะคล้ายร่มแล้วมีขีดหนึ่งขีด นักเรียนคิดว่ามันคือสระอะไรนะ เป็นสระเสียงยาวเหมือนกัน ออกเสียงว่า อี ทะแดน สระนี้คือสระอีนั่นเองค่ะ เอ๊ะ สระอีเนี่ยวางอยู่ตำแหน่งใดของพยัญชนะคะ คุณครูให้เจ้าสอเสือเนี่ยมาเป็นพยัญชนะให้ค่ะ อยู่ข้างบน อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างหน้า หรืออยู่ข้างหลังสอเสือคะ โอ้โห มีคนตอบถูกด้วยแหละ อยู่ข้างบนนั่นเองค่ะ มันคือร่มอะเนาะลูกเนาะ มันก็ต้องเอาไว้กันฝนใช่ไหมคะ เอาละค่ะ คุณครูมีตัวอย่างของคำมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันนะคะ ดอเด็ก สระอีอ่านว่า โอ้โห ทำไมมันช่างเก่งอะไรขนาดนี้คะ อ่านว่า ดอ อี ดี ดีหมายถึงคนดี ทำความดี ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำไหมคะ เป็นสิ่งที่ควรทำมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เอาละค่ะ คุณครูมีบทกลอนจะมาให้นักเรียนดูนะคะ และบทกลอนนี้ก็มาพร้อมกับ โอ้โห โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยดำๆเนี่ย เคยเห็นไหม เอาล่ะ ตัวอะไรนะ อุ้ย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  ครูเปิดดนตรีผิดนะคะ ครูเปิดดนตรีผิด วันนี้เสียงดนตรีแล้วเป็นไงบ้างลูก สดชื่นนะคะ ไม่มีอะไรเลย สดชื่นเฉยๆนะคะ นักเรียนรู้จักดนตรีไทยไหมคะ ถือว่าเรียนภาษาไทยแล้วบูรณาการวิชาดนตรีเนาะ เอาละค่ะ บทกลอนในวันนี้คุณครูมีเป็นบทกลอนสระอีจะมาให้นักเรียนฝึกอ่าน คุณครูเชื่อแหละว่าตอนแรกเนี่ยมีคนอ่านออก ผอพึ่งสระอีอ่านว่า ผออี ผี นักเรียนอย่าเพิ่งกลัวนะคะ นักเรียนอ่านตามครูก่อนเนาะ ผี อ่านตามนะคะ ลูกอ่านตาม เอาใหม่นะ ผี ผี อันนั้นคือ ชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องของบทกลอนนะคะ ชื่อบทกลอนอ่านตามคุณครูอีกนะคะ อย่าเพิ่งกลัวนะลูกนะ ผี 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 สระอี ผี ผี มี ผี ตัว ดำ ยืน รำ สี่ ตัว มี ผี ตัว ดำ ยืน ดู สี่ ตัว เก่งมากค่ะ ทีนี้อ่านตามคุณครูเป็นบทกลอนที่ยาวขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยไม่ต้องอ่านข้างบนนี้นะคะ ผี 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 สระอี ผี ผี มีผีตัวดำ ยืนรำสี่ตัว มีผีตัวดำ ยืนดูสี่ตัว เป็นไงคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ คราวนี้ไวกว่าเดิมเลยลูก ผี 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 สระอี ผี ผี มีผีตัวดำ ยืนรำสี่ตัว มีผีตัวดำ ยืนดูสี่ตัว ทันไหมคะ เอาละค่ะ ทีนี้นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ย้ำนะคะว่าอ่านพร้อมกับคุณครูเลย ผี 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 สระอี ผี ผี มีผีตัวดำ ยืนรำสี่ตัว มีผีตัวดำ ยืนดูสี่ตัว อีกรอบค่ะ ผี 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 สระอี ผี ผี มีผีตัวดำ ยืนรำสี่ตัว มีผีตัวดำ ยืนดูสี่ตัว จริงๆวันนี้คุณครูอยากจะให้นักเรียนลองดูบทกลอนที่คุณครูให้นักเรียนนะคะว่านักเรียนเนี่ยเห็นสระอีที่อยู่ด้านบนของพยัญชนะเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวให้นักเรียนนับรวมถึงกับชื่อของบทกลอนข้างบนนี้ด้วยนะคะอ่ะเรามานับพร้อมกันเลยเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มีคำสระอีทั้งหมด 14 คำด้วยกันค่ะ คำที่เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นคำว่าผี ใช่ไหมคะ มีอีกคำก็คือคำว่าอี แล้วก็คำว่ามีก่อนลูก แหมคุณครูเต็มจะ4เลยนะ ต่อไปก็เจอคำว่าผีอีกแล้วนะคะ เรานับไปแล้วคำว่าสออีสีไม้เอกสี่ แล้วก็มีคำว่าสี่ซ้ำอีกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณครูเจอแล้วเนี่ย คุณครูหาให้ก็ได้ลูก มีคำว่าผี มีคำว่าอี มีคำว่ามี แล้วก็มีคำว่าสี่นะคะ คุณครูไม่นับคำซ้ำเนาะ แต่จริงๆเนี่ยเจอทั้งหมด 14 ตำแหน่งนะคะ โอเคค่ะ จริงๆแล้วผีไม่ได้น่ากลัวเลย จริงๆแล้วเป็นคนนั่นเองที่ลืมเปิดไฟนะคะ ก็เลยกลายเป็นตัวดำซะงั้นจริงๆแล้วสวยไหมลูก สวยนะคะ ก็เหมือนคุณครูแหละค่ะลูก ถ้าไม่เปิดไฟคุณครูก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะ เอาล่ะค่ะ วันนี้นอกจากบทกลอนแล้วคุณครูยังมีนิทานสนุกๆให้นักเรียนได้ฟังกันนะคะ คุณครูจะมาเล่านิทานเรื่อง ม้าอารีให้นักเรียนฟังค่ะ ชื่อนิทานบอกว่าม้าอารีนะคะ ก่อนจะฟังนิทานนะขอทบทวนก่อนได้ไหม ให้นักเรียนลองฝึกเขียนสระอีนะคะลูก ฝึกเขียนสระอีโดยเขียนลำดับที่1นะคะ ขั้นตอนที่1ไปขั้นตอนที่2แล้วก็มาขั้นตอนที่3นะจ๊ะ เขียนตามลูกศรจ้ะ ขีดไปทางซ้าย ตามครูนะคะ โค้งเป็นล่มแล้วจ้า แล้วก็มีขีดลงมากืดอีกรอบหนึ่งค่ะ 1 2 3 โอ้โห เก่งแบบ เก่งเก่งเหมือนมาจากต่างดาวเลยนะคะ เขียนสระอีได้เนี่ยนะคะอ่ะโอเคค่ะ คุณครูจะไปเล่านิทานเรื่องหมาอารีให้นักเรียนฟัง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมปรบมือให้คุณครูหน้าจอโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มฟังนิทานกันเลย <coughs> มีชาวนาอยู่คนหนึ่ง เขาเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัว ชาวนาเลี้ยงหมาด้วยความรัก วันหนึ่งเขาก็เอาข้าวในนาแล้วก็หญ้าให้เจ้าหมากิน เอากินกิน เจ้าหมาคิดในใจ นายใจดีจังเลย ชาวนาคนนี้ไม่ได้เลี้ยงแค่ม้าอย่างเดียว เขายังเลี้ยงเจ้าวัวไว้อีกตัวหนึ่ง ชาวนารักเจ้าม้าเหมือนกับเจ้าวัวเลย ชาวนาก็นำข้าวกับหญ้ามาป้อนให้เจ้าวัวกินเหมือนเจ้าม้าเช่นเดียวกัน เอากินกิน แต่ที่เจ้าวัวตอบไม่เหมือนกับที่เจ้าม้าบอกเลย เจ้าวัวคิดในใจว่า นายลำเอียง เอ๊ะ ทำไมเจ้าวัวถึงคิดอย่างนั้นนะ ชาวนาได้สร้างที่พักอาศัยให้เจ้าวัวกับเจ้าหมา โดยให้เจ้าวัวเนี่ยได้อยู่ใกล้ๆบ้าน ได้สร้างเป็นคอกวัวเอาไว้ แล้วก็สร้างเป็นเพิงพักไว้ให้เจ้าหมา แล้วก็ดูแลเลี้ยงดูเจ้าวัวกับเจ้าหมาไม่แตกต่างกัน เจ้าวัวมีหน้าที่เอาไว้ไถนาให้ชาวนา ส่วนเจ้าม้าก็มีหน้าที่พาชาวนาเนี่ยไปสถานที่ต่างๆ เพราะสมัยก่อนเนี่ยคนเราเนี่ยใช้ม้าสำหรับเป็นยานพาหนะหรือเอาไว้ขี่นั่นเอง เพราะม้าวิ่งเร็วหรือวิ่งช้าคะ วิ่งเร็วกับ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 เลย แต่เอ๊ะมีอยู่วันหนึ่ง พายุมา ในคืนวันนั้นฝนตกกระหน่ำ เจ้าวัวรู้สึกว่าตัวเองตากฝนไม่มีหลังคาเหมือนเจ้าม้าเลย เจ้าวัวรู้สึกว่ามันจะต้องไม่สบายแน่ๆเลย เจ้าวัวก็เลยคิดว่าจะไปขอเจ้าม้าเนี่ยอยู่ด้วย ขอหลบฝนด้วย เจ้าวัวก็เดินไปหาเจ้าม้าเรื่อยๆ พอเจ้าวัวเดินไปหาเจ้าม้า เจ้าวัวก็บอกว่า ขอหลบฝนด้วย ฝนตกหนักเลย ไม่มีหลังคาเลย เจ้าม้าก็ตอบไปว่า ได้สิเพื่อน เข้ามาเลย เมื่อเจ้าวัวหลบฝนแล้ว เจ้าวัวก็กระเถิบกระเถิบกระเถิบไปอีก เพราะว่าตัวเองกลัวตัวเองจะเปียก แต่เจ้าม้าก็ไม่ได้คิดอะไรก็กระเถิบเพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยไม่มีหลังคา ก็แบ่งปันเพื่อนมีน้ำใจ เจ้าม้าเป็นคนจิตใจอารีจริงๆ แต่ทีนี้เจ้าวัวด้วยความที่ อยากจะ ไม่เปียกฝน ก็เลยกระเถิบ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 จนเจ้าม้าเนี่ยหลุดออกมาจากเพิงพักทำให้เจ้าม้าเนี่ยเปียกฝน เจ้าวัวก็เนียนกระเถิบกระเถิบไปเรื่อยๆ จนตัวเองเนี่ยอยู่เต็มพื้นที่ของเพิงพัก แล้วก็ไม่ยอมกระเถิบให้เจ้าม้าเข้ามาอยู่ในเพิงพักด้วยทำให้เจ้าม้าเนี่ยไม่สบายนอนสมแล้วก็ไม่สามารถพาเจ้านายเนี่ยไปสถานที่ต่างๆได้ เจ้าวัวเมื่อฝนหยุดตกปั๊บมันก็กลับไปนอนที่เดิมของมันโดยไม่สนใจว่าเจ้าม้าจะหนาวสั่นเพียงใด เพราะว่าคืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่ฝนตกหนักและเป็นระยะเวลายาวนานยันเช้าเลยก็ว่าได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเจ้าม้าเนี่ยเป็นคนจิตใจอารี การที่มีจิตใจอารีก็เป็นสิ่งที่ดี แต่การที่เราไปขอพักพิงอาศัยผู้อื่น และทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นสิ่งที่ ดีหรือไม่ดีคะลูก เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย การที่เราไปขอความช่วยเหลือคนอื่นและคนอื่นให้ความช่วยเหลือเราเนี่ย เป็นการที่เขากรุณาและสงสารเรามากๆแล้ว ดังนั้นเราควรจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ไม่ทำให้ผู้ที่เราไปขอความช่วยเหลือนั้น เดือดร้อนจนเขาไม่สบายเหมือนเจ้าหมานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนได้ฟังนิทานไปแล้วเนี่ยสนุกกันบ้างไหมคะ นักเรียนเจอคำสระอีเยอะแยะมากมายเลยนิทานเรื่องนี้นะคะ เอาละค่ะ คุณครูก็มีตัวอย่างคำที่จะให้นักเรียนทบทวนคำสระอีอีกรอบนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ยิ่งทบทวนมาก ยิ่งย้ำยิ่งทวนมากนะคะ นักเรียนก็จะเก่งมากๆ เช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ ตอเต่าสระอี อ่านว่า ตอ อี ตี นักเรียนอ่านอีกรอบนึงค่ะ ตอ อี ตี เยี่ยมมากเลย ต่อไปเลยนะคะ ดอเด็กสระอี อ่านว่า ดอ อี ดี อ่านอีกรอบนึงค่ะ ดอ อี ดี เยี่ยมมากเลยค่ะ ดี ทำดีนะคะ คำต่อไปเลยค่ะ ขอไข่สระอี ไม้เอก อ่านว่า ขอ อี ขี ไม้เอก ขี่ อีกรอบหนึ่งนะคะ ขอ อี ขี ไม้เอก ขี่ เยี่ยมเลยค่ะ ขี่จักรยาน ขี่ช้าง ขี่ม้าก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ คอควาย สระอี ไม้เอก อ่านว่า คอ อี คี ไม้เอก ขี้ อ่านอีกรอบนึงนะคะ คอ อี คี ไม้เอก ขี้ ขี้ในที่นี้ก็คือเลขคี่นั่นเองค่ะจำนวนคู่จำนวนคี่จำนวนคี่ก็คือจำนวนเลข 1 3 5 7 9 ส่วนจำนวนคู่ก็คือเลข 2 4 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะ จอจานสระอี ไม้โท อ่านว่า จอ อี จี ไม้โท จี้ อีกรอบหนึ่งนะคะ จอ อี จี ไม้โท จี้ เก่งมากเลยค่ะ จี้ในที่นี้ก็อาจจะเป็นจักรจี้เอว จี้ชิงทรัพย์นะคะ หรือจ้ำจี้นั่นเองค่ะ เคยเล่นไหมคะจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่น ถ้าเคยเล่นนะคะ แสดงว่าโบราณเหมือนคุณครูค่ะ คุณครูเกิดทันนะ นักเรียนสมัยนี้ก็อาจจะเคยเล่นนะคะ ต่อไปเลยค่ะชอช้างสระอี ไม้โท อ่านว่า ชอ อี ชี ไม้โท ชี้ อ่านอีกรอบนึงค่ะ ชอ อี ชี ไม้โท ชี้ เก่งมากเลยค่ะ ชี้นิ้วชี้มือ เหมือนคุณครูนะคะ คำต่อไปค่ะชอชิงสระอี ดอเด็ก อ่านว่า ชอ อี ดอ ฉีด อ่านอีกรอบนึงนะคะ ชอ อี ดอ ฉีด อ่านอีกรอบนึงค่ะ ชอ อี ดอ ฉีด ฉีดอะไรได้บ้าง ฉีดวัคซีน ฉีดยา นั่นเองค่ะ ช่วงนี้วัคซีนวัคซีนโควิดนะคะ ก็จะพูดซีโนแวคแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ มอม้าสระอี ดอเด็ก อ่านว่า มอ อี ดอ มีด อีกรอบหนึ่งนะคะ มอ อี ดอ มีด อีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะมีตัวสะกด อีกรอบหนึ่งนะคะ มอ อี ดอ มีด มีดใช้ทำอะไรบ้างคะ มีดใช้หั่นหมู หั่นผักให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าเรายังเด็กอยู่อย่าพึ่งนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ก่อนนะคะ หรือว่าได้แก่มีดดาบก็ได้ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ รอเรือสระอีดอเด็กอ่านว่า รออีดอรีด อีกรอบนึงนะคะ รออีดอรีด อ่านอีกรอบนึงค่ะ รออีดอรีด รีดผ้า รีดผม ต่อไปค่ะหอหีบสระอีบอใบไม้อ่านว่าหออีบอหีบ อีกรอบนึงนะคะ หออีบอหีบ อีกรอบนึงค่ะ หออีบอหีบ หีบอะไรเอ่ย หีบสมบัตินั่นเอง ต่อไปนะคะ คุณครูมีคำสระอีจะมาให้นักเรียนชมอีกแล้ว แต่ทีนี้เป็นคำสระอีที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่ามันมีความหมายไม่เหมือนกัน คำแรกปอปาสระอีอ่านว่า ปออีปี ปีในที่นี้ก็ได้แก่ปี วันเดือนปีตามปฏิทินไง ส่วนคำที่สองปอปาลอลิงสระอีอ่านว่าปอลออีปลีปลีในที่นี้ก็คือหัวปลีเคยกินไหมคะ จิ้มกับน้ำพริกหรือว่ากินหัวปลี เขาเรียกว่าหัวปลีเอามาทอดก็ได้นะคะปอปาลอลิงอันนี้เป็นพยัญชนะนะคะ เป็นพยัญชนะ2ตัวนะคะ ดังนั้นสระก็จะต้องวางที่พยัญชนะตัวที่2ด้านบนของลอลิงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะกอไก่สระอีบอใบไม้อ่านว่ากออีบอกีบ กีบในที่นี้ก็ได้แก่ กออีบอกีบหมายถึงเท้าหมูนั่นเองนะคะ ทีนี้มีอีกคำหนึ่งค่ะกอไก่ลอลิงสระอีบอใบไม้ กอลออีบอกลีบ กลีบในที่นี้ก็คือกลีบกระเทียม ใครเคยกินกระเทียมบ้างคะ หรือว่ากลีบดอกไม้กลีบกุหลาบก็ได้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะกอไก่ลอลิงคือพยัญชนะต้น สระก็จะต้องอยู่ข้าง บนของพยัญชนะตัวที่2ก็คือลอลิงนั่นเองค่ะ ตัวนี้คือตัวสะกดนะคะ ตัวสีเขียวค่ะ ต่อไปเราไปดูอีกคำค่ะ คอควายสระอีมอม้าอ่านว่าคออีมอคีม คีมในที่นี้ก็ได้แก่ครีมตัดลวดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าอีกคำหนึ่งคอควายลอลิงสระอีมอม้าจะอ่านว่าคอลออีมอครีม ครีมในที่นี้ก็คือครีมทาผิวนั่นเองค่ะ คอควายลอลิงเป็นพยัญชนะต้น ลอลิงเป็นพยัญชนะต้นตัวที่2ดังนั้นสระก็จะต้องอยู่ข้างบนของพยัญชนะต้นตัวที่2ค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนะคะ ทีนี้คุณครูมีเกมจะให้นักเรียนเล่นนะคะ เป็นเกมทายคำจากภาพนะคะ ทายพยัญชนะกับตัวสะกดจากภาพนะคะ ตำแหน่งแรกก็คือเจ้าพยัญชนะนะคะ ภาพพยัญชนะตัวนี้นักเรียนลองทายซิมันคืออะไรคะ มันเป็นรูปจานมันก็ต้องเป็นจอจาน แล้วก็สระอะไรคะ สระอี ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ แต่ต้องอยู่ข้างบน แล้วก็ตัวนี้คือตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดดังนี้ค่ะ จอ อี บอ จีบ จอจานสระอี บอใบไม้อ่านว่า จอ อี บอ จีบ ใครเคยจีบมั่งคะ ทำขนมจีบนะคะ หรือว่าจีบมือนะคะ รำนะคะ ต่อไปรูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรคะ โซ่นั่นเองค่ะ รูปภาพโซ่ก็แทนด้วยซอ โซ่สระอีนะคะ สระอี แล้วก็ ตัวสะกดก็จะเป็นกอไก่นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะเป็นซอโซ่สระอีกอไก่อ่านว่าซออีกอซีก ซีกอันนี้หมายถึงแตงโมหนึ่งซีกอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปฉิ่งค่ะ กับสระอีแล้วก็ดอเป็นรูปเด็กค่ะชอชิงสระอีดอเด็กอ่านว่าชออีดอฉีด ฉีดอะไรได้บ้าง ฉีดยา ฉีดวัคซีน ต่อไปค่ะ เป็นรูปปลาสระอีแล้วก็กอไก่ ปอปลาสระอีกอไก่อ่านว่าปออีกอปีก ปีกอะไรคะ ปีกไก่ ปีกนก อะไรก็ได้ที่เป็นสัตว์ปีก ปีกเป็ดนะคะ ทีนี้คุณครูมีเกมสุดท้ายจะให้นักเรียนลองทำนะคะ ก็คือเกมที่เราจะต้องมาอ่านประโยคนะคะ และนักเรียนก็จะต้องเติมคำสระอีลงไป นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนด้านบนนะคะ มีคำมาให้ทั้งหมด 4 คำ คำที่ 1 คำที่ 2 คำที่ 3 และคำที่ 4 ค่ะ คำที่ 1 จอจานสระอีไม้โท จออีจีไม้โท จี้ อ่านว่าจี้นะคะ คำที่ 2 ชอช้างสระอี ชออี ชี คำที่ 3 สอเสือสระอี สออี สี คำที่ 4 หอหีบวอแหวนสระอี อ่านว่า หอวออี หวี มีทั้งหมด 4 คำค่ะ จี้ ชี สี หวี คำที่ 1ข้อที่ 1 ค่ะลูก อ่านว่า ประโยคนี้บอกว่า คุณพ่อกำลังทา จุดจุดจุดบ้าน คุณพ่อกำลังทำอะไรบ้านคะ คุณพ่อกำลังทาอะไรบ้านนะ ทาสออีสี สออีสี ทาสีบ้าน เก่งมากๆเลย ต่อไปข้อที่สอง ฉันหัวเราะเพราะพี่จุดจุดจุดเอว พี่ทำอะไรเอวของฉัน โอ้ พี่จออีจีไม้โท จี้ พี่จี้เอวฉัน ข้อที่สามค่ะ คุณแม่ซื้อผักจุดจุดจุดมาจากตลาด คุณแม่ซื้อผักอะไรมาจากตลาดคะ ซื้อผักชอช้างสระอี ผักชออี ชี คุณแม่ซื้อผักชีมาจากตลาด ข้อที่สี่ค่ะ พี่กำลังจุดจุดจุดผม พี่กำลังอะไรผมนะ หอหีบวอแหวนสระอี พี่กำลังหอวออี หวี พี่กำลังหวีผม สุดท้ายแล้วค่ะ ข้อห้า อุ๊ย คุณยายซื้อกล้วยสอง สองอะไรคะ กล้วยเรียกเป็นอะไร เรียกเป็นลูก อ๋อ เรียกเป็น หอหีบวอแหวนสระอี หอวออี หวี วันนี้เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนทุกคนเก่งมากๆค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนเข้าใจคำสระอีมากขึ้นนะคะ คุณครูก็มีชิ้นงานให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดภาษาไทยรายวิชาพื้นฐานนะคะ ภาษาไทยหน้า 20 ถึง 24 นะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะจะไม่มีวิดีโอแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำงานทั้งหมด 4 หน้าให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูในไลน์เช่นเดิมค่ะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตามตรวจให้นะคะ ขอบคุณเด็กๆมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ตั้งใจเรียนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ